แล้วเจมมามาแล้วแวบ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 ครบไหมครบไหมลูกทีมคุณอ่ะ เดี๋ยวให้คุณเจมมาพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแว่นนี่ตัวฟิตด้วยเหรอเจมส์มันเปียกยิ่งกว่าใครเลยตอนเนี้ยแหวกเหรอตัวแหวกอ๋อตัวแหวก
แหวกแหวกแหวกโอ้โหเขาเลือกเขาเลือกทีมงานได้ดีนะ พี่คนหมายเลข 24 นะ โอ้โหแหวกแบบแฟนคงแฟนคลับนี่คือข้ามมาหมดเลยนะคะแล้วแฟนคลับก็ให้ความร่วมมือด้วยขอบคุณแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ
ยอด
เดี๋ยวเราให้พักก่อนพักก่อนพักก่อน ตอนนี้เนี่ยทีมคนเผือกเนี่ยมาถึงก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คกติกานะคะว่าคนเผือกเนี่ยเขาไปกับลูกทีมของเขาทุกร้านหรือเปล่า
ดูสภาพดิเป็นไงเจมส์
แต่ผมต้องบอกนะว่าผมเห็นเขานะครับ
ครับ
ตรงไหนอะ
ปีที่แล้วผมก็เป็นแบบพี่นี่แหละหอบอย่างนี้แหละครับ
อ๋ออ๋อเหรอปีที่แล้วก็ก็อย่างนี้ฮะ
ปีนี้เราเลยคิดว่าหอบน้อยลงมา แล้วก็
อ๋อ
ดูเท่ขึ้นมาหน่อย
อ๋อโอ้โหนี่ประสบการณ์ล้วนๆเพราะว่า
ใช่เพราะปีที่แล้วไม่ได้ภาพไม่ได้เลย
กล้องเวลาเขาตามถ่ายเราน่าจะเหยเกมากใช่ไหมฮะ โอ้เนี่ยแล้วเจมส์ไม่เตือนพี่ก่อนวิ่งด้วย
มันเป็นเคล็ดลับพิเศษครับพี่ เพราะว่าชนะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมาก่อนนะ
ครับ
อยู่ที่ว่า
คะแนนเหรอ
คะแนนด้วยครับ
อ้าวนี่ไงไม่บอกกันก่อน
ตอนนี้
แล้วได้ทั้งรูปเท่ เดี๋ยวถ้าชนะอีกแล้วกูร้องไห้อีกนะเนี่ย
ดูจากรูป
เอาเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คก่อน
โอ้โหโอ้โห
โปสเตอร์หนังพี่กำลังวิ่งหนีตำรวจครับ
เหมือนแบบ เออเหมือนโดนตำรวจไล่จับโอ้
ช้าช้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คือการซ้อม
Wonder Woman กูก็ต่อยนะเอา
เอาไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมนะ เออ
เอาจริงเอาจริงเดี๋ยวเราให้ทีมงานเขาเคลียร์คะแนนคะแนนก่อน
อ่า
เดี๋ยวมาดูภาพเช็คภาพกันด้วยนะคะ ว่าทุกร้านเนี่ยมีศิลปินดาราของเราอยู่ทุกร้านหรือเปล่า
ใช่ แล้วต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ในเมกะบางนานะครับที่
โอ้ ครับ
ช่วยหลบทางให้เรา
โอ้ ให้ความร่วมมือดี
ได้ ได้สิทธิพิเศษไหมเวลาตอนจ่ายบิลอะค่ะ
ฮะ
ตอนจ่ายบิลอะ
ไม่ครับต่อแถวครับ
ตอนแถวเหรอ
ครับผม
โอ้บางทีเจมมาก็ไม่ช่วยอะไรทีมเลยนะคะ
บางทีก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องขึ้นแท่นข้างบนเหรอ
เอาเชิญเชิญเชิญอ่ะ
กลัวเป็นลมล้มลงมามันสูงอ่ะ
ผมไม่รู้นะครับว่าทีมของพี่อ่ะช้อปปิ้งแล้วได้ซื้อในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า
โอ้
เพราะว่าผมมาเดินเข้าไป
ครับ
ผมเจอกางเกงสองตัว ตัวละพันสี่เก้าสิบสองตัวก็เป๊ะเลย
เฮ้ย โอ้โห
ผมยื่นให้ลูกทีมผมลูกทีมผมบอก เอาไปไม่ได้ใช้
เลือกเอาที่ใช้ด้วยเหรอ
ทุก
คนไหน
เพราะว่า
เนี่ยเราไปเลือกแม่ทัพเหรอ
นี่ครับ นี่ไงครับถึงบอกว่าสมองเขาถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขัน
แล้วรู้ไหมเขาเลือกอะไร
เรื่องอะไรฮะ
กางเกงในผู้ชาย
โอ้กี่ตัว แล้วใช้เหรอ
ว่า
หนูใช้เหรอ
เขาเอาเอาไปให้น้อง
อ๋อ
อ๋อ
ชาย
อ๋อ
เขา
ไม่รู้อะเราต้องถ่ายรูปกับกับลูกทีมเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่